ทุกคนวันนี้จะพาไปเช็คอินอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสุด iconic ของเซี่ยงไฮ้ คือมาเซี่ยงไฮ้เราไม่มาที่นี่เหมือนมาไม่ถึงอะนี่คือหอไข่มุกหรือ Oriental Pearl Tower คือแค่เห็นรูปก็รู้เลยว่านี่คือเซี่ยงไฮ้ เป็นหอส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ที่สูงมากๆ สูงถึง สี่ร้อยหกสิบแปด เมตรเลยละแก แล้วยังเป็นหอคอยที่สูงเป็นอันดับ ห้า ของโลกด้วย คือมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้ไปแล้วจริง ๆ ทริปนี้เราไปช่วงเย็นๆนะ บอกเลยว่าบรรยากาศคนละ feel กับตอนกลางวันเลย ไฟตึกสวยมาก คือโรแมนติกสุดๆ เราก็จองตั๋วมาล่วงหน้าเหมือนเดิมจาก ทริป ดอท คอม นะ สะดวกมาก แค่สแกน คิว อาร์ code ก็เข้าไปได้เลย พอขึ้นมาบนหอ คือคนเยอะอยู่เด้อ สงสัยทัวร์ลง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะวิวคือดีงามมาก เราจะได้เห็นฝั่ง The Bund หรือบันสไตล์ยุโรปที่เปิดไฟสว่างไสวเรียงกันทั้งถนน สวยแบบจับใจ คือมันเป็นภาพที่ต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองจริง ๆ แล้วไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดเลย คือพื้นกระจก คือเสียวมากแก เสียวแบบขาแข็งเลย มองลงไปข้างล่างคือเห็นพื้นแบบชัดแจ๋ว ใครใจกล้าต้องไปลองถ่ายรูปนะ คือได้รูปเก๋ๆแน่นอน แล้วขากลับลงมาก็มีลิฟต์แก้วด้วยนะ คือว้าวมาก แต่ลิฟต์แก้วมีแค่ตอนลงนะ ข้อควรรู้ก่อนไป ตั๋วของเราซื้อมาประมาณ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะ ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง การเดินทางไปง่ายมาก นั่งรถไฟฟ้าไปลงสถานีลู่เจียจุ่ย สายสีเขียวออกประตู สอง ก็ถึงเลย ถ้าใครชอบอะไรไฮเทค ชอบตึกสูงแบบโมเดิร์นมาก ๆ แนะนำให้ไป Shanghai Tower นะ ส่วนใครที่อยากสัมผัสความเป็นเซี่ยงไฮ้แบบคลาสสิกหน่อย ๆ และอยากลองยืนบนพื้นกระจกหวาดเสียว ๆ เนี่ย แนะนำให้มาที่หอไข่มุก Oriental Pearl Tower นี่เลยจ้า